อ่าทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเลย วันนี้บ่าวโตดก็หากันมาแต่บ้านพ่อใหญ่พงหมดพี่น้อง ก็เลยแวะขึ้นมาเล่นนำพี่ไซกะหน้าเพิ่นก่อนสิกลับพี่น้อง มา เล่นนำน้องเมฆเพิ่นแหละพี่น้อง จังสิได้เมื่อ อ่ะก่อนสิเมื่อเฮาก็ก่อน สิมาเล่นนำร้านเพิ่นก่อนก็เฮาสิพา เอฟ ซี ไป เบิ่งปลาก็เด้อพี่น้องเบิ่งปลาอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปลาเพิ่นเนาะเห็นหลายเลยพี่น้องเอ้ย ปลาพี่ไสกะหน้าเนาะเอามาเบิ่งปลาอ้ายเพิ่นเนาะ เลี้ยงหลายว่างเลยพี่ไสกะหน้าเพิ่น เลี้ยงปลา อืม มื้อน่ะก็ซอยเพิ่นเปลี่ยนน้ำปลาพี่น้องเอ้ย มาเฮือนอ้ายเพิ่นเองอะ ซอยเพิ่นเปลี่ยนน้ำปลา ปลามีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ขอนะเพิ่นมาเลี้ยงอยู่บ่เนาะจะ คู่สองคู่พี่น้อง ตัวผู้เนาะ นี่ตัวงามพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวนี้แหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ ความงามพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ตัวงามๆนะเดี๋ยวไปตามอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องว่า หาคู่งามๆให้แน่จากตัวหนึ่งพี่น้องตัวผู้เนาะ สายพันธุ์งามๆ ก่อนสิกลับ มื้อนี้อากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ย บ้านอ้ายเพิ่น <coughs> จักไปไสกันหมดพี่น้องเอ้ยเพิ่น ไปเวียกบ่ บ่เห็นพี่น้อง อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> วานนี้อ้ายเพิ่นก็ไปเด้อพี่น้องไปไสกันหน้าเพิ่น เอามังมี่ให้เลยพี่น้องเอ้ย ให้แม่เพิ่นแม่สี ได้ซิม อ่าพี่น้องก่อนกลับเฮาก็แวะมาเล่นนำน้องเมฆนิดนึงพี่น้อง เพิ่นก็ได้นอนเลยเนาะพี่น้องน้องเมฆเนาะ <laughs> หลับเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยอ้นเพิ่นก็ออกข้างนอก ให้พี่ชายกะหน้าเพิ่นเบิ่งน้องเมฆเนาะ ก็เพิ่นช่วงถึกช่วงเพิ่นหลับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เอาพี่น้องหน่อยก็สิได้พากันเมื่อเนาะ นั่งเล่นหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มามาบ้านพ่อใหญ่พงเลยเนาะ แล้วก็สิเมื่อพี่น้อง เมื่อแล้วเดี๋ยวไปแวะตลาด ตลาดแรงหน่อยหนึ่งจึงสิได้พาหลังเมื่อพี่น้อง หาแวะซื้อเบิ่งแนวกินพี่น้องพี่น้องเบิ่งตลาดว่าเขาขายยังไง ตลาดแรงเนาะหาเบิ่งว่าเขาขายยังไง อาหารการกินกับแพงเลยพี่น้องซุมื้อนี้ เงิน เงินลาว ลงเนาะ เงินบาทขึ้นพี่น้องเอ้ย พันหนึ่งก็ได้เกือบห้าแสนบุ พาดพี่น้องเอ้ยพันบาทนี่ ได้เป็นเงินกีบไปจนห้าแสนเนาะ อ๋อไอ้อ้นเพิ่นปลูกดอกไม้เด้อพี่น้องมีแต่ งามอีหลีเนาะ โอ้ยมาตอนแรกๆนี่ยังบ่ได้ปานนี้ได้พี่น้องวางปีกว่านี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มาเขียวอุ่มหุ่มหมดพี่น้องผม จนจื้อบ่ได้ มือมาคงพี่น้อง ป๊าดดกอะไรพี่น้องเลย ที่ลึกว่ามาคง โอ้ บรรยากาศพี่น้องเลย บ่าวโตดกะสิเดินทางกลับเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่า บ่มีไผอยู่พี่น้องมีแต่พี่ไสกาหน้าเพิ่นอยู่เนาะ ส่วนไอ้อ้นจักเพิ่นออกไปข้างนอกแล้วพี่น้องบ่เห็นเนาะ มีแต่บ่าวโตดสิเดินทางกลับแล้วก็อาหลังฝั่งลาวบัดนี้ แวะตลาดก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องก่อนสิได้กลับเนาะ หาเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่บ่ได้ไปตลาดแรงโดนเลยได้บ่ หมอ จะไปอยู่บ่
บ่ได้ซื้อไฟ
อืมหลังฝั่งลาว แวะกินน้ำปั่นกันพี่น้องเอ้ย เอาน้ำยังหมอ มามังคุดของบ่มี มามังคุด มีมามังคุดปะ หางมังคุด เอาน้ำมะพร้าวให้เด้อ น้ำมะพร้าวให้พี่น้องเลย หลังเอายังเอาหลังปลาลาว ฮะ เอายังวะ <laughs> เอาอะโวคาโดบ่
เอาว่าเขาได้ยังไม่ซื้อ
ยังบ่สุก
ไม่ยังจะอันนี้
อืม มักแตงวะนี่ มักแตงวะนี่ เออมักแตง
เออปั่นอันนี้แหละ ปั่นมาแตงเอาแล้ว
มักแตง มีจอกเท่าไดฮะ
มีแต่จอกสิ
จอกสิบ เอาสองจอกเด้อ
เอาหมกแดงสองจอกก่อน
แม่นแหละ จอกสี่สิบบาทพี่น้อง
สรุปเอาน้ำมะพร้าวนะ
เอาน้ำมะพร้าวแหละ
ใช่อันสองจอกน้ำมะพร้าวอีก
บอ เอาเอาเนี่ยจอกหนึ่งเอาน้ำมะพร้าวจอกหนึ่ง น้ำมะพร้าวมีจอกเท่าไหร่จ๊ะ
แล้วมะพร้าวมีจอกเจ็ดกับจอกสิบ
เอาจอกเจ็ดเด้อ
จะได้นอนนั่นอยู่
อ่ะพี่น้องบรรยากาศข้างทางพี่น้องเลย เดี๋ยวกินน้ำปั่นก่อนจังสิได้พาลัง ไปตลาดแรงพี่น้องไปหาเลาะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆแล้วเมื่อซื้อหมักตอกหมักแตงแล้ว สิได้พาเพิ่นเมื่อ ข้างทางพี่น้องเลย รถหลายๆพี่น้องน้ำปั่นก็แต่ไว้ที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเลย ก็ จอกใหญ่เนาะ พลังของเรามากินแบบเงียบๆเลยเนาะ อืม ก็คือผสมน้ำตาลพี่น้อง อืม อ่ะหลังฝั่งลาวเอาเป็นได้รสชาติแซ่บอยู่บ่
แบบ
<coughs> เอาสำหรับไปตลาดแมนบ่าวโตสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อยันมันคนหลายพี่น้อง เดี๋ยว สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย สิถ่ายตอน เกลือเป็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เกลือเป็ดยามแลงนั่นแหละ เป็นไรก็ไปหาชมกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่าวโตก็เดินทางมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องมัน บ่าวโตก็สิมาเกลือไก่ยามแลงพี่น้องเอ้ย มารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ไก่เฮาเนาะเป็นจังได อ่าพี่น้องบ่าวโตสรุปแล้วบ่าวโตก็ เกลือบ่ทันเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นเกลือให้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ห้ำผสมกับข้าวพี่น้อง แม่เพิ่นเกลือให้เลยเนาะ อ่ามีแต่ เป็ดไก่พี่น้องเอ้ย ผู้นี้เพิ่นออกจากได้จากตัวเลยพี่น้อง ผู้นี้เพิ่นออกได้หลายตัวเด้อพี่น้องโอ้ สิบกว่าหน่วยพี่น้องปาด ผู้นี้ได้ซะ ผู้นี้เพิ่นอยากหายเด้อพี่น้อง ออกนำกันเลยพี่น้องนี่ บ่ตัวบ่ทันซ้ำก็เลย บ่ทันเฮ็ดหังอะนะพี่น้องพาตอนน่ะ ก็เลยอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เลยบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่กะละมังนี่แหละพี่น้องเอ้ย แยกบ่ทันแน่ช่วงน่ะฝนตกพี่น้อง มันเลยไข่นำกันเลยเป็ดกับไก่ แม่อันนี้เด้ซะ เพิ่นใจหายเลยพี่น้องแม่นี่ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คาดหวังว่าถ้าลูกมันออกแล้วเราสิใส่ตะนางใหม่พี่น้อง ขันทาภายนอกเลย ให้มันเข้าไปเข้ามาอยู่ภายในนี่เลยพี่น้อง เฮ็ดกว้างกว่านี้หน่อยหนึ่งพี่น้องคาดหวังว่าถ้าลูกมันออกมาแหละ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องบ่าวโตดเซโน Channel เด้อพี่น้องเพื่อพบในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง